แดนสุดสาคร เสนอ รถอาถรรพ์ บรืนบรืน รถกระบะคันหนึ่งวิ่งกะท่อนกะแท่นมาบนถนน อาการทุลักทุเล อะไรวะ เร่งก็ไม่ขึ้นดูสิควันก็ดำ ชายหนุ่มขับรถไปด้วยความหงุดหงิด เขาถอนหายใจขณะที่มีกลุ่มเขม่าพุ่งออกมาจากกระโปรงรถ รวมตัวกันเป็นรูปเป็นร่างจนเขาสะดุ้ง ผะผะผี รถคันนี้ข้ารักของข้ามาก เอ็งเอามาใช้แล้วต้องดูแลรักษามันให้ดีๆนะ ไอ้จอม ความสยองเกิดขึ้นกับจอมอยู่เสมอ ตั้งแต่ได้รถคันนี้มาใช้ เขาจึงตัดสินใจวิ่งเข้าวัดทันที ไอ้จอมกุลีกุจอมาหาหลวงตาที่กุฏิ ไม่ไหวแล้วครับหลวงพ่อ มีเรื่องอะไรหรือโยม วิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว รถมือสองที่ผมเพิ่งซื้อมาสิครับ มีแต่เรื่องประหลาดชวนสยองทุกครั้งที่ผมเอามาขับ รถมันอืดเร่งเท่าไรก็ไม่ไป ควันก็ดำ แถมเขม่าเยอะมองเห็นเป็นปีศาจอีก บางครั้งก็มีเสียงโหยหวนคล้ายผี หรือ น่ากลัว ไอ้จ่อย เตรียมของขลังตามข้ามา ครับ เปิดกระโปรงรถสิ ข้าจะทำพิธีส่งวิญญาณผีร้ายให้ พอเปิดกระโปรงรถก็พบกับความสยอง สาเหตุที่รถอืดเสียงดังหาใช่ผีร้ายไม่ แต่เป็นเขม่าตะกอนที่อยู่ในเครื่องยนต์ต่างหาก ไอ้แบบนี้ของขลังชนิดใดก็ไม่สามารถปราบได้หรอก อ๋อ ไอ้จ่อยศิษย์วัดร้องเสียงดังก่อนวิ่งเข้ากติไป อะไรของมัน และกลับมาพร้อมกับถือน้ำมันเครื่องไดนามิกคอมมอนเรลมาด้วย ผีพวกนี้ต้องปราบด้วยสิ่งนี้ครับ ตะกอนหลอนเขม่าเฮี้ยน เทคโนโลยีคลีนแอนด์ล็อก ล้างสิ่งสกปรก เพชฌฆาตเขม่า ปัดเป่าเหล่าตะกอน แรงดีดังใจสนอง หมดสยองตะกอนเขม่า ผีตะกอนผีเขม่าพากันสะดุ้ง กรี๊ด ก่อนจางหายไป เมื่อไอ้จ่อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถเจ้าจอมก็ขับรถได้ไหลลื่น อย่าลืมใช้น้ำมันเครื่องไดนามิกคอมมอนเร็วล่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป รบกวนกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณครับ